ตำนานพระร่วงผู้ก่อตั้งอาณาจักรสุโขทัย ชื่อพระร่วงนี้ไม่ได้หมายถึงร่วงหล่นนะ แต่หมายถึงผู้มีอำนาจวิเศษ ตำนานบอกว่า พระร่วงท่านมีวาจาสิทธิ์ใครพูดอะไรไม่ดีก็เป็นจริงตามนั้น หรือท่านสั่งอะไรก็เป็นไปตามคำพูดนั้นเลย เรื่องที่โคตรพีคอคือ สมัยนั้น เมืองละโว ลพบุรี ต้องส่งดอกไม้เงินดอกไม้ทองไปบรรณาการกษัตริย์ขอมที่ยิ่งใหญ่ทุกปี มันโคตรเหนื่อยและน่าอาย พระร่วงจึงบอกว่าให้ทำกระเบื้องมุงหลังคาให้บางเหมือนกลีบดอกไม้แล้วส่งไปแทน เป็นการท้าทายแบบเนียนๆ กษัตริย์ขอมโกรธมาก ส่งทหารชื่อขอมดำดินมาตามล่าพระร่วงถึงเมืองสุโขทัย แบบลับสุดยอด ขอมดำดินโผล่พ้นดินมาเจอพระร่วง ท่านกำลังทำธุระอยู่ ขอมตกใจถามว่าท่านทำอะไรอยู่ทำไมยืนนิ่งเหมือนหินพระร่วงตอบแค่ว่าเป็นหินไปเสียเถิด แล้วด้วยวาจาสิทธิ์ขอมดำดินก็กลายเป็นหินตรงนั้นทันที โคตรคลั่ง หลังจากนั้นขอมก็ไม่กล้ามารุกรานไทยอีกเลย ทำให้สุโขทัยรุ่งเรืองและเป็นอิสระ